สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง วันนี้ครับ บ่าวสัญญาจะพามาชมบรรยากาศนะครับ เบิ่งช่างเพิ่นยกบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ ช่างเพิ่นมาจากช่างอุดรครับ ยกบ้านครับมื้อนี้ สวัสดียามมื้อเช้านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสัญญาขออนุญาตไปสัมภาษณ์ช่างเพิ่นก่อนครับ นี่ครับ ช่างครับ <laughs> ก็สัมภาษณ์นะครับ ขอชื่อช่างครับ
ช่างยาวดีดบ้าน
เดี๋ยวขอเบอร์โทรด้วยครับ
0895755052
แล้วก็ดีดบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ
ถ้าสนใจดีดบ้านก็ 0895755052 ช่างยาว
ครับผม ครับผม เดี๋ยวบ่าวสัญญาสิปักหมุดไว้ข้างล่างให้ด้วยครับ ใต้คลิปให้ครับ
ครับ
นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ การดีดบ้านครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้มีบ่าวสัญญานะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ การดีดเฮือนครับพี่น้อง กับช่างเพิ่นนี่ครับ ช่างเพิ่นมาแต่อุดรธานีครับพี่น้องเอ้ย ยกบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวสัญญาพามาเบิ่งครับ การยกเฮือนครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานกันอยู่ครับพี่น้องครับ เสาเพิ่นก็กลนแล้วแล้วครับ ได้ครับ วันนี้ก็ฝนตกครับ ตกแต่เมื่อคืนนะครับพี่น้อง ยกเฮือนบ้านบ่าวสัญญานะครับ คาดกับประมาณนี้ครับ บรรยากาศช่างเฮ็ดงานครับพี่น้องครับ งาน ช่างเพิ่นยกแล้วครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศการยกเฮือนครับ ครับ การยกบ้านหรือการเรียกเข้าบ้านครับพี่น้อง
บ่ รัดเงียบมานั่งเด้
ฮะ
รัดเงียบมานั่ง โอ้ยรัดนี่เราปากไว้
ไป
มันมาสิมา
คนละสายกันว่าสายดำคู่เนี่ยมันอยู่จังได๋
หัก
คนละอันกันวะครับ
ใช่มีแนวขวาก่อน
เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง ยอดบ้านนะ ดึงล็อกพร้อมกันครับ
ข้างมันข้างกันเนาะ ทูบ่ได้ปาดออกเนาะ งัดออกก่อน มันข้างกันนะ มันข้างกัน
ช่างเพิ่นยกขึ้นแล้วก็เอาดินถมไปนำครับพี่น้องนะครับ ถมขึ้นไปนำครับ ไปทางห้าก็เห็นนะการยกบ้านครับ ถมมันสูงขึ้นนะครับ ครับ ครับ เพิ่นยกขึ้นเป็นระดับแล้วก็เอาดินถมเสาไปนำครับพี่น้องนะครับ บ่ครับ นะครับ
ยูทูบไปเนี่ยนะ
หลังแรก หลังแรก
นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ การยกบ้านครับพี่น้อง เริ่มดึงยกซ่องแล้วครับพี่น้อง
ยกสอง
ครับผมนี่ครับ
ยกสองแล้วครับ
ครับบรรยากาศครับ ประมาณนี้ครับ
สามคนมาว่ากันเนี่ย
ขึ้นกับถมดินไปนำเนาะครับเนาะ ยกขึ้นเป็นระดับแล้วก็ถมดินไปนำครับครับ ตามระดับเท่า เริ่มเตรียมการเดินรอบที่สามครับพี่น้อง ครับ
บ่โดนว่าให้เรา ให้เราร่างหน้าอยู่นี่บ่โดนว่า
ใจต่อ โอ้พี่นี่ใจเขาลอยหลังเลย
ก้อนก้อน เอาขี้ตุ่มใส่
เสียวก็เสียวห้องนะ
ไป อีกนิ้วนึง ไป มือสม
เริ่มดึงแล้วก็จับระดับน้ำครับพี่น้อง จับระดับน้ำเสาครับบรรยากาศครับ
มา
เว้ย
เออ เดี๋ยว
เอาใส่ดึง
ดึงเสาขึ้นแล้วก็จับระดับน้ำครับพี่น้องตามระดับเสาเลยครับที่ท่านวัดไว้นะครับ
เอาดึงไงนี่
การยกเสาครับ
จ้อยดึงไงนี่ข้างหลัง หน่อยนึงคือบาทนึง
ครับ บรรยากาศครับ
เอาเลยครับ
เป็นรอบยกที่สามครับพี่น้องนะครับ สาม
ไม่สูงในจับหน้าพยานนี่
ไป ไป มันบ่ ไป
มันพอบอกเด้อตาเอ้ย
คุยกันอยู่
พอแล้ววะ
พอแล้วบ่
เอาไป
ว่ามันต่ำนี่พอดีนะ เอาดินเข้าไปแล้วมันติดตามดิ
มันผมไหล
มันพอบอกรถแล้วตามใจเจ้าภาพอยู่แล้ว ไปอยู่
เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ระดับเสาก็ เดี๋ยวแล้วครับการดึงเสาครับบ้านครับพี่น้องนี่ครับ
อีกหน่อยอีกหน่อย ให้มันข้ามข้างนะพวกนี้ตรงมาพอดี
ตาม ตรงไปข้างตัว
สีข้านาไปข้านามึงทำมันพี่พูด
ที่คนบ่เป็น
เดี๋ยวหาเนี่ยดึงใส่
บันไดนี้
เสียบไป เสียบไปกันไหนไปกันไหนลงไปกันไหนกันไป
จ่อแล้วเว้ยนั่น
จ่อซื้อมันก็เล่นเดือดงัดไป ไปเสียบไปกันไหน
คลิปนี้ครับผมมียังไล่ครับวันนี้บ่าวสัญญานะครับก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศการยกบ้านกับ ทีมงานช้างอุดรอำเภอบ้านผือนะครับ ใครที่สนใจติดต่องานก็ บ่าวสัญญาปักหมุดเบอร์โทรไว้ด้านล่างของคลิปนะครับพี่น้องติดต่อได้ครับรับยกบ้านย้ายบ้านทั่วประเทศไทยครับพี่น้อง ใครมักชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสัญญาด้วยครับให้บ่าวสัญญามีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับพี่น้อง ให้ชมคลิปนี้ก็ขอสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว